<coughs> สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกรงหวายของพี่จินดาพุ่มพวงครับ พี่แกสั่งไว้ตั้งแต่วันที่22ครับผม หาเบอร์แกไม่เจอครับ ให้พี่เขาติดต่อกลับมาหนะครับ พี่จินดาพุ่มพวงครับ อยู่จังหวัดสุพรรณครับ ไม่รู้เบอร์โทรแกหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ มีแต่ที่อยู่ไว้ แกสั่งพร้อมผ้า3ผืนครับนี่ ผ้าคลุมอีก3ผืนครับนี่ แกสั่งไว้ ติดต่อกลับมาหาผมหน่อยครับ หาเบอร์ไม่เจอครับ นี่ครับ แกสั่งมาตั้งแต่วันที่22ครับนี่แกสั่งไว้ด้วยผ้า3ผืน กรงหวายแท้ใบหนึ่งผ้า3ผืน ผ้าคลุมกรง3ผืนครับ นี่ ติดต่อหาผมเลยครับพี่ ผมหาเบอร์ไม่เจอ แกให้แต่ที่อยู่ไว้ครับ เบอร์แกก็ให้ไว้นะครับ แต่ผมหาไม่เจอครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานของ พี่เขาด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม้รองเป็นไม้ประดู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหวายแท้ครับ ราคาอยู่900บาท ครับผม นี่ ตัวนี้พื้นผมมาทำเองครับ พื้นมาใส่เองครับ เพราะว่าตาแกแก่แล้วครับ แกใส่ไม่ค่อยตรงครับ ผมเลยจะมาทำมาใส่เองครับ ประตูก็ใส่เอง นี่วันนี้ก็จะมารีวิวงานด้วย ตัวนี้เป็นงานหวายแท้ครับ พี่จินดาครับ ดูคลิปแล้วติดต่อหาผมเลยครับ ผมหาเบอร์พี่ไม่เจอครับ มีแต่ที่อยู่ครับ พี่จินดาพุ่มพวงครับ อยู่จังหวัดสุพรรณ ครับ ติดต่อหาผมด้วยนะครับ พี่ถ้าเห็นคลิปแล้ว ครับหาเบอร์พี่ไม่เจอ นี่ครับ นี่ก็รอครับนี่ก็หวายแท้ครับยังไม่ใส่พื้น นี่ครับ ผมให้ตาแกขึ้นมาแค่นี้ครับ แล้วผมมาใส่พื้นเองครับ เพราะว่าตาแกแก่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่แกใส่ไม่ค่อยตรงครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมมาใส่เอง นี่ครับ อันนี้ก็มีครับ กรงแบบนี้ครับ ตอนนี้เหลืออยู่2ใบ กรงไม่ได้ถักลายบนถักลายล่างเหลืออยู่6ใบครับ สนใจติดต่อครับ แบบนี้380บาทครับผม ตัวนี้รอใส่ประตูครับ อันนี้มันเป็นงานสั่งทำครับ กรงมันอยู่อีกบ้านหนึ่งครับ ยังไม่ได้ไปถ่าย ไม่มีเวลาไปถ่าย อันนี้เป็นงานเครือครับ อันนี้ก็รอทำครับ ทรงเดียวกับพวกหวายครับ แต่ผมว่าจะใส่หัวครับ ใส่เป็นหัวแบบกรงลวดผมนะครับ จะใส่เป็นหัวแบบไหน ใส่เป็นหัวเกาะแบบกรงลวดครับ นี่ให้ตาแกขึ้นมาแค่นี้ครับ อันนี้ก็เป็นงานหวายแท้ครับอันนี้เป็น กรงย้อมซี่ครับ อันนี้ก็รอส่งลูกค้าครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ เหลือแค่ใส่คอนอย่างเดียวครับ นี่ครับงาน ประมาณนี้ครับ ทรงมันจะ บานตรงกลางนิดนึงครับ เอ้ยบานตรงตูดครับ ตูดจะบานออกแบบนี้ครับนี่ ครับ อันนี้ก็ตาแกทำมาให้นะครับ ตัวนี้อยู่600ครับผม600ไม่รวมค่าส่ง เป็นงานเครือไม้ครับ งานเครือไม้ ซี่ไม้ไผ่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ กรงถักกรงไม่ถักลายใบละ360 บาท ยังมีอยู่7ใบ8ใบครับ สนใจทักมา ครับผม ตัวนี้ก็รอ อันนี้ก็ของพี่จินดาสุพรรณครับ พี่จินดาสุพรรณครับ ติดต่อหาผมหน่อยครับ หาเบอร์ไม่เจอ เวลาส่งมันต้องใช้เบอร์โทรเลยครับผม ลืมเมมแกไว้ครับ จดแต่รายชื่อที่อยู่แกไว้ครับ พี่จินดาพุ่มพวงครับ อยู่จังหวัดสุพรรณครับ ดูคลิปแล้วติดต่อหาผมเลยครับผม นี่ครับใบกงของพี่แกนะครับ นี่ครับผ้าอีก3ผืน ครับสนใจ กงแบบไหนทักมาครับผม 0950141549 ครับผมครับสวัสดีครับ